รอดูหกล้อก่อนครับ 10 ล้อไม่รู้จะไปเทตรงไหน โอ้ เรียบร้อย รถนายคราม ไปดู ไปดู ให้หกล้อวิ่งไปก่อน 10 ล้อตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเทตรงไหนนะฮะ เอ้ย จอดรถใกล้มอเตอร์ไซค์เกิน ฮะ ดันไม่ได้ 10 ล้อดันไม่ได้หรอก นี่ นี่ ฮะ เอ็งขับยังไงของเอ็งอะ ขับยังไงนี่
จอดซักผ้าครับ
นี่ ซักผ้า เออ เดี๋ยวจะได้ไปลงคำว่า ครามจอดซักผ้า
ติดไอ้ก้อนใหญ่นี่แหละ หนักว่ะ อ้าว ทำไมฝนรินวะ
เออ
ติดอะไรโตที่เดียวไปไม่ได้ จอกตัว
เออ รถมันกระจอกเนาะ เออ ดู ขนาดไล่เบาแล้วนั่นน่ะ <laughs> กลัวเขาว่าหนักเกินเจ๊
ไล่เบาเลย
ไล่เบา ดู
ยังจมอีก
ยังจมอีก ข้างหน้ายังไล่เบาอีกนะ ข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับ ข้างหน้าไล่เบาอีก นี่ กันชนก็ถอด เมื่อวานถอดบังฝุ่นอีกนะ เมื่อวานน่ะ เออ ไล่เบาขนาดไหน อี เดี๋ยว 10 ล้อถอดล้อแม่ออกสัก เออ เออ ไล่เบาเนาะ ดูโฉมหน้าคนขับเด้อนี่ มันฉลาดฉลาดนะ พวกนี้น่ะ <laughs> ไล่เบาหมดเลย
ติดอะไรโต ติดที่ไปไม่ได้เหรอ
เออ ไอ้ชากเดินหน้าไป เดี๋ยวท้ายมันก็ลงแหละ ทำไม
จอดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขามา
นี่ โอ้ ดูอุตส่าห์ล้างรถมาเช็ดรถตั้งแต่เมื่อเช้านะ ตอนกลางคืนก็เช็ดอยู่
เปื้อนเปื้อน
เออ ดู เช็ดก็ไม่สะอาด
เอา 10 ล้อถอยชนตูดหน่อย
ไม่ได้ ไปไม่ถึงหรอก 10 ล้อน่ะ ชนก็ฝาท้ายเองเบี้ยวพอดีเลย เอาปะล่ะ
ของใครจะเบี้ยวก่อนแล้ว
เออ ไหน ของพี่ไม่เด้ ของพี่
โดนไฟแล้วนั่น โดนไฟพี่แหละ ต้องถอยมา
เออ ถอยแม่งด้านข้างน่ะ <laughs> พลิกไปนู่นก่อนเนอะ
เข็นไปนู่นเลยนู่น
เออ
ขึ้นจากหลุม
เออ ทำไมไม่เหยียบอ่ะ
รถเต่าเนาะ
รถเต่า อีเต่าแค่ไหนโต
คลานเราไม่มี
อี เออ อีเขาว่ารถเต่า
เต่า
ใจแต่รถเต่าอ่ะ เดินเร็วกว่าเต่าอีก
เต่ามันป่วยอ่ะ
<laughs> ทำไมโอ้ คันนี้ก็ไล่เบาเลยนี่ คันนี้เนี่ย <laughs> ถอดกันชนออกอีก ไล่เบาอีก
มีแต่คันไล่เบาเลย
เออ มีแต่คันนู่นแล้วไม่ไล่ดิ คันนู่นนะ
อ๋อ เกียร์อะไรตัว
เกียร์ 3 แล้ว เออ
เหยียบ
เหยียบ เหยียบ เหยียบ โอ้ ตัด
ตัดของคุณนี้
เออ ไล่เบา ไล่เบา
มันเขาชนตูดบ่
เออ ถอยไปไหน จะถอยไปไหนอ่ะ ฮะ ถอยไปไหน ฮะ ดึง อย่างยับตา แต่ละคน
โอ้ มันกำลังจูงของสมอง
ขนาดอาบน้ำแล้วเด้อ ว่าสมองจะโล่ง อะเกม ขนาดเองอาบน้ำแล้วเด้อ สมองเองยังไม่โล่งอีกนะ เออ นู่นวิ่งไปทางนู้นก็ได้นู่น นู่น นู่น นู่น
มานี่แล้ว
ฮะ ไหนลงตรงไหน
ลงน้ำน่ะ
ลงตรงน้ำเลย
เอาลงน้ำเลยแหละ ลาก
นี่ ก็นั่นแหละ ถึงบอกว่าให้วิ่งไปนู่น เลาะ เลาะ เลาะมาทาง 10 ล้อนี่
ว่าจะมาทางนั้นแหละ เมื่อกี้เขาว่ามาทางนี้ นี่ลูกพี่ใหญ่
เขาให้ลองไง รถแรง เห็นรถเองแรงไง
รถเต่าแรงไงโต
หีรถเต่าจ้า แล้วมันรีบวิ่งเร็วกว่าเต่าไหมน่ะ
เต่าป่วยเนาะ
เต่าป่วย
เดี๋ยวถอดมงกุฎออกเลยตอนเย็นนี่ ไล่เบาหมดเลยแหละ
เออ
ไหวเหรอ
นู่นทางหลังด้วย
ข้างหน้าด้วยนะ
เออ
วิ่งเหมือนไก่ซีพีนะ
เออ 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 เออ
คนไม่มีอะไรเลย
เอ็งวิ่งแบบไอ้นี่ไหม
แบบไหน
ไอ้อะไรนะ อะไรนะ ไอ้รถของไอ้หนังสืออะ
รัฐ
เออ วิ่งไม่ 108 เลย
ดูคันเขียวเนาะ
คัน โอ้ คันเขียวไม่ได้
เดี๋ยวรากีมแรง
นี่ เดี๋ยวจะถามมันว่าอาบน้ำสมองโล่งยัง เกม มานี่หน่อยสิ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย นู่
ไถมาไม่เห็นว่ารถไถนี่
ไหนรถไถอยู่ไหน เออ มัวแต่ไปเก็บงานตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเขาต้องมา
เดี๋ยวนอนรอ
เออ เขาต้องมาทีละจุดเด้ ดูต้องสิ้นเปลืองน้ำมันแมคโครเดินมาอีกนั่นนี่ ฮะ เดินมานี่แล้วเนาะ ไหนอาบน้ำสมองโล่งยัง สมองโล่งยัง
โล่งแล้ว
โล่งแล้วทำไมถอยมาทำไมอ่ะ ไอ้นี่แสดงว่ายังไม่โล่ง <laughs> ต้องวิ่งไปอาบอีกรอบ <laughs> ให้มันโล่งกว่านี้อีก
นอนโทรมาแก้เพื่อนเราสิยืนกลัวเนาะ ให้ไป เพื่อแต่นอนแก้ต่อไปโบกโบกนะ ผมก็ถอยนะ
นี่ อ๋อ คิดว่าจะให้ถอย ถอยกระแทกงี้
ไม่ ถอยเทตรงนี้นะ เห็นเขายืนนะ
อ๋อ ไม่นึกว่ารถจม
ไม่ ผมบอกว่าให้ ผมคิดว่าจะให้เทตรงนั้น
อ๋อ ที่เขาตรงนั้นน่ะ เออ ไม่ใช่ที่เรา
เดี๋ยวเราไปจวดกันเลย
แสดงว่าสมองยังไม่โล่ง ต้องไปอาบน้ำอีกรอบ นี่น้ำตรงนี้ก็ได้นี่ ได้เอาสบู่มาไหมน่ะ
นี่เอาแฟบก็ได้แหละ
นี่แฟบนะ เออ สะอาดเลยแล้ว
ตู้หำนะ
เออ ได้แล้ว คันนี้เขาดูคันนี้ ดูคันนี้ เขาจะทำไง
จอดเหมือนกันแหละ
จอดเหมือนกันเลยบ่
แต่เพื่อให้จอด จอดแหละ
จะมายังไงได้ มาที่ตูดบ่เนาะ
เออ จักแล้ว เมื่อนะเกมเนาะ ถอยมา
เสียหัวแต่เช้าเลยเนาะ
เฮ้ย เสียหัวกีตาร์
ล้างยังเงาเอง
เออ เออ นี่จะพอสะอาด
ใช่ เดี๋ยวเราจะล้างอีก
เออ เอารถไปจอดไปงั้นน่ะ
จอดได้ได้เงินตัว
เออ เนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนี่ก็ต้องทำใจเลยเนาะ
นี่ทางมันติดมันเพื่อร้องนี่มันติดก่อน
นี่
มานี่
มานี่แหละเนาะ โอ้ย ดีนี่
บอกคุณขาดแล้วมั้งนั่น มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
สงสัย อย่า เดี๋ยวได้ตังค์ เดี๋ยวได้ขอตังค์แม่ นี่
ใส่กระสอบปานแล้ว กระสอบปุ๋ยอะ
เออ กระสอบปุ๋ยเนาะ เอาเลยนะ
กระสอบปุ๋ยใส่สักสามอันน่ะ
นี่ ไอ้กระสอบปาน ไอ้นั่นนะ ใช่ไหม ไอ้สีน้ำตาลนะ ใช่ไหม ไอ้นั่นมันจะแข็งกว่าดิ เหนียวกว่าด้วย
เอ้ย ระวุ่นระเวีย
เยส ระวุ่นระเวีย เขาว่า วาวุ่น
วุ่นวาย
เขาว่าว้าวุ่น <laughs> ว้าวุ่นอะไร รถไม่ค่อยมีนี่
ทีมงานว้าวุ่น
แล้วอะไร 10 ล้อจะไปเอาดินเนี่ย เขารออยู่นั่นแมคโคร
แล้วจะไปเทตรงไหน 10 ล้อยังไม่มีที่เทนู่น
นี่เทในน้ำด้วยกันนี่แหละ
เออ ก็เทในน้ำไปทางไหน เออ เอ๊ะ เดี๋ยวได้เทที่เขาอีก
ไม่มีเลยเหรอ
รถไถออกเบอร์บ่รถเนี่ย
เสียตูดแล้ว เสียตูดแล้ว
เออ เสียตูดให้เขาแล้ว นี่ เสียตูดในแมคโครแล้วนี่ พากย์ด้วยวะ ถ้าถ่ายคลิปนะ อะไรอยู่เฉยๆ ต้องพากย์ มงคลฟิล์ม เมเจอร์ <laughs> ดู กระแทกไม่ได้แรงอ่ะ ดำตรงนี้ท่า แทนที่ไปดำตรงนู้นนะ มาดำที่เขาอีก
ผมจะไปได้ไหม
นี่เดี๋ยวก็ยุบอีกแล้วนี่ ทำทางก่อนครับ
ดินแบบนี้เอาไปถมแถวสุรินทร์เนาะ ทำบ้านเนาะ แน่นเปี้ยเลย
แน่นเลย มันเป็นดินดานดิ
แต่เพราะว่ามันปลูกอะไรไม่สวยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ ใช่